เคล็ดลับการเฮ็ดกุ้งดองน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู๊ดผักชีที่โคตรแซ่บ ถ้าอยากได้สูตรและเคล็ดลับตามกะปอมมาเลยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่งครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูกุ้งดองน้ำปลาและน้ำจิ้มซีฟู๊ดผักชีครับ ก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาเคี่ยวน้ำปลาดองก่อนเด้อครับผม เคล็ดลับในความอร่อยของมื้อนี้ก็คือน้ำปลาหยดทอง ที่มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมและเหมาะกับทุกเมนูครับพี่น้อง ผมจะใส่ลงไปประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร เด้อครับพี่น้อง และผมจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ หนึ่งขีดหรือ หนึ่งร้อยกรัมครับผม ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันแบบนี้เด้อครับ ผมจะเคี่ยวน้ำตาลบักพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บผสมกับน้ำปลาให้จนเกิดฟองแบบนี้เด้อครับพี่น้อง และจะเติมน้ำเปล่าไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แล้วก็จะพักน้ำปลากวนไว้ให้มันเย็นเด้อครับผม และในระหว่างรอน้ำปลาดองให้เย็นเนาะครับ ผมสิพาพี่น้องไปเก็บผักในสวนก่อนเด้อครับพี่น้อง ผักที่กินกับเมนูนี้ครับ ผมสิใส่เป็นผักสลัดเด้อครับพี่น้อง ปลูกไว้หลายหลายครับ และที่ขาดบ่ได้ของเมนูนี้ครับก็คือผักชีครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งขนาดต้นโลดครับ ต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง แล้วก็จะมีพวกพริกเขียว พริกขี้หนู และผักสลัดต่างๆครับพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือต้นหอมครับพี่น้อง พี่น้องสามารถใส่ต้นหอมธรรมดาหรือต้นหอมญี่ปุ่นแบบผมก็ได้เด้อครับในการดอง เพราะว่าน้ำดองเฮานอกจากความหอมของน้ำปลาแล้วเฮาจะได้กลิ่นสมุนไพรที่เฮาใส่ลงไปนำครับ พี่น้องว่าผักผมปลูกหลายๆแบบนี้น่ากินกันบ่ครับพี่น้อง ออนซอนบ่ครับ นี่ล่ะครับ ปลูกเอง กินเอง เฮ็ดเองครับ หลังจากล้างผักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องไปทำกุ้งต่อไปครับ กุ้งที่ใส่มื้อนี้จะเป็นกุ้งขาวเด้อครับพี่น้อง ผมก็จะแกะหัวแกะเปลือกออกแบบนี้เด้อครับผม แล้วก็เอาไม้จิ้มแข้วหรือไม้จิ้มฟันเนี่ยล่ะครับ จิ้มลงตรงโคนหางครับ แล้วก็ดึงตรงที่เป็นขี้หรือเป็นไส้เขาออกเด้อครับผม เพราะว่าเมนูกุ้งดองน้ำปลาเนี่ยครับ เฮาจะบ่ผ่าหลังเขาครับ เฮาจะดึงเส้นเขาออกแบบนี้แทนครับ ผมจะทำสะอาดด้วยเกลือเด้อครับ ล้างออกไปน้ำหนึ่งก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ล้างด้วยแป้งมันเด้อครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีโซดาสามารถใส่โซดาในการล้างก็ได้คือกันเด้อครับ หลังจากล้างทำความสะอาดออกแล้วแบบนี้เด้อครับ พี่น้องก็สิได้กุ้งขาวกรอบๆเด้งๆ พร้อมที่สิเอาไปดองแล้วครับผม สงสัยขั้นตอนใดให้ถามกะปอมมาได้เลยเด้อครับพี่น้อง หลังจากล้างกุ้งทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องเอากุ้งมาดองกันครับ แต่ก่อนจะดองกุ้งเนี่ยครับ ผมสิพาพี่น้องมาเตรียมกระเทียมบักพริกซอยไว้แบบนี้เด้อครับผม เพราะว่าเวลาดองกุ้งเนี่ยครับสิได้กลิ่นหอมจากสมุนไพรที่เฮาใส่ลงไปอีก หลังจากซอยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ลงไปในน้ำปลากวนที่มันเย็นไว้แล้วครับพี่น้อง ส่วนกุ้งที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พี่น้องสามารถเอามาจัดใส่กล่อง หรือว่าจัดใส่จานแล้วก็ดองได้เลยเด้อครับ แต่ว่าถ้าจัดใส่กล่องแบบนี้พี่น้องสิสามารถเก็บในช่องฟรีซได้เป็นเดือนเลยเด้อครับ ถ้าพี่น้องอยากกินตอนไหนพี่น้องก็เอาออกมาละลายกินก็ได้ครับ หรือว่าจะดองสดๆเสิร์ฟ หรือจะเอาไปต่อยอดก็ได้ครับ ระยะเวลาในการดองกุ้งเนี่ยครับจากน้ำปลากวนเนี่ยครับพี่น้องใช้เวลาประมาณสองบ่เกินสามชั่วโมงกำลังดีเลยครับในตู้เย็นครับ หลังจากแช่ตู้เย็นครบ สองถึงสาม ชั่วโมง ผมก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดผักชีกันครับพี่น้อง สูตรนี้จะเน้นความหอมไปที่รากผักชีและใบผักชีนะครับ เวลาจิ้มกับกุ้งดองน้ำปลาสิได้กลิ่นหอมความหอมสดชื่นครับผม ผมสิใส่พริกเขียวพริกแดงกระเทียมรากผักชีแล้วกะเกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเข้ากันแล้วก็ตำแหลกๆแบบนี้เด้อครับ และหั่นผักชีซอยไว้เด้อครับ ที่ขาดบ่ได้อย่างหนึ่งก็คือบักนาวครับพี่น้อง สูตรนี้ผมจะใส่บักนาวประมาณสิบหน่วยเด้อครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่ต้องการใส่หลายพี่น้องก็สามารถปรับลดอัตราส่วนได้ตามใจชอบครับ ปรุงรสต่อด้วยน้ำกระเทียมดองและน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าวครับ คนให้เข้ากันแบบนี้ และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือเคล็ดลับความอร่อยนั่นคือน้ำปลาหยดทองนั่นเองครับพี่น้อง ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากันแบบนี้เด้อครับพี่น้อง และผมจะเอาก้านผักชีนะครับใส่ไปในโถปั่นหรือพี่น้องจะตำลงไปตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ครับ เติมใบสะระแหน่นิดนึงครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นครับ แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เฮาตำไว้เนี่ยครับใส่ลงไปปั่นให้เข้ากันกะสิกลายเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผักชีแบบนี้เลยครับพี่น้อง พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาฮอดขั้นตอนจัดจานให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ นี่ล่ะครับ กุ้งดองน้ำปลาที่เฮาเฮ็ดไว้ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วว่าน่ากินบ่ครับพี่น้อง กุ้งใสๆเด้งๆกรอบๆเป็นตากินคือหยังครับ กลิ่นน้ำปลาหอมบักคักเลยครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องว่าเมนูนี้ทำง่ายบักคักเลยครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดเมนูกุ้งดองน้ำปลาและน้ำจิ้มซีฟู้ดผักชีแสนอร่อย พี่น้องลองใส่น้ำปลาหยดทองกันเบิ่งเด้อครับผม บอกเลยว่าถ้าพี่น้องเฮ็ดตามผมนี่และก็ใส่น้ำปลาหยดทองตามผม เมนูของพี่น้องก็สิแซ่บยู่ฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำคือเมนูของผมมื้อนี้เลยครับ พี่น้องสามารถกินแบบกับแกล้มได้หรือว่าเอาไปท็อปปิ้งบนข้าวแล้วก็กินกับสาหร่ายก็ได้คือกันเบิดเลยครับผม พี่น้องเบิ่งโลดครับน้ำจิ้มข้นๆแบบนี้เป็นตาแซ่บบ่ครับ กินเข้าไปแต่ละคำเนี่ยครับหอมกลิ่นน้ำปลาบักคักเลยครับพี่น้อง หอมจนตากับยายมาขอซิมนำพู้นเลยครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมไปหามาลองกันได้เด้อครับพี่น้องน้ำปลาหยดทอง หอมจนหิวทุกเมนู ความเค็มความกลมกล่อมที่ลงโตบ่มีกลิ่นฉุนคาวหาได้เลยที่ร้านค้าใกล้บ้าน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำเด้อครับผม ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กะปอมเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ